สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาโกนคาครับอยู่หน้า โกนคา ฮะ
พอแล้วนะ
โกนคาไปใส่ต้มไก่ไหน
พอไหม
ยกขึ้นให้มึงนะครับ
พอแล้วแหละ บอกเอากัน นอคา
นอคา อันนี้โมเมนนอได้นี่เฮ้ย
เดี๋ยวนออ่อนนะ
เด้ สิไปใส่ต้มไก่พี่น้อง หมดแรง
มา บอกเดี๋ยวเนี่ย
นอคานี่บ่ได้ซื้อเอาอยู่สวน โอ้บักคูใจแล้วตัวนี้ ตัวใหญ่แล้วก็ได้ตำแล้ว แก
นอก็พอ
เอาพ่อได้ต้มเด้อพี่น้องบ่ต้องเอาไปหลาย เฮาอยากกินยามใดเฮาก็มาเด็ดเอา กินยามใดก็มาเด็ดเอามากลเอาเนาะ บ่แม่นเอาไป เพราะว่ามันเป็นสวนของเฮาอยากกินยามใดก็ นี่แหละครับปลูก ผักปลูก อยากกินบักฮุ่งก็ปลูกบักฮุ่งอยากกินบักเขือก็ปลูกบักเขือ อยากกินบักแตงก็ปลูกบักแตง ผักกระพงกะเพรา โหระพงโหระพาก็ปลูกเข้าไปครับ นี่ผักชีใบเลื่อย อันนั้นก็ กะเพรามันบ่แม่เอ้ยผักอีตูบ่แม่ พี่น้องอาจจะบ่เห็น มันอาจสิหน้าฝนมันอาจสิหกแน่พี่น้อง เพราะว่า พวกหญ้าพวกหยังมันก็ขึ้นเนาะ ตะไคร้ก็มีคุณ แม่เอาตะไคร้บ่แม่
ตะไคร้มีอยู่ ตะไคร้มีอยู่
ตะไคร้มีอยู่ก็บ่เอา เอาพ่อได้ใส่ต้ม จัก
สามหัวอีกไหม
สามหัวพอแล้วแม่
ไก่บ่หลาย
ไก่ตัวหนึ่งบ่หลาย อันนี้ก็ นี่ ผักอีตู
เอาไหมต้มใส่ต้มไก่ไหม
ต้มใส่ต้มไก่บ่ ผักอีตูงามๆ ต้มใส่ผักอีตูบ่แม่
ต้มถิ่มใส่จังหน่อย
เดี๋ยวพอให้มันหอมเนาะ เฮาก็เด็ดเอา
เล่มกระแตก
คือผักสวนครัวตะไคร้เอาบ่ บ่ต้องไปซื้อยากครับ มาหน้าค่าเดียวก็ได้เครื่องแกง ครบ นะแม่
เขือคืน
บักเขือ เอาหุ้งไปตำบ่
พันไง
บักพร้าวกำลังสิใหญ่อีกบ่จักมื้อก็ได้กินหมากแล้วพี่น้อง มะพร้าว อีกประมาณจัก บ่ถึง 6-7 ปี ก็น่าสิได้กินหน่วยแล้ว ปลูกลืมไปเลย ปลูกลืม คิดลืมไปเลย เดี๋ยวไปสวนบักพริก แม่เก็บบักพริกอีกบ่ แม่เก็บบักพริกบ่แม่ อ๋อ บักพริกบ่ทันเหมิดพี่น้อง ไฮ่นา รถอีแต๊ก จากไถนาแล้ว เมื่อกี้ ดำนาซอยสั้นจอย โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ เด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ